นายกก็ได้ติดตามนะสถานการณ์เศรษฐกิจภายในประเทศด้วยจากทางประเทศไทยนะ ก็แถลงภาวะของเราในเดือนมีนาคมใช่ไหม ทางด้านเศรษฐกิจและการเงินก็ลดลงจากเดือนหน้าเดือนก่อนหน้าเล็กน้อยนะ อันนี้ก็เรื่องจากค่าใช้จ่ายในต่างประเทศและภาคเอกชนทั้งการบริโภคและการลงทุนอันนี้เมื่อลดลง ในสถานการณ์ในปัจจุบันพอควรนะ แต่ลดลงเล็กน้อยนั่นเอง แต่ในส่วนของมูลค่าการส่งออกสินค้า จำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะจากวันที่หนึ่งเป็นต้นมา วันนี้มีเที่ยวบินเพิ่มขึ้นจำนวนมากแล้วก็ประชาชนเข้ามาวันละเป็นหมื่นนะ ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะทำให้การบริโภคภายในของเราดีขึ้นจากการท่องเที่ยวนะ เศรษฐกิจไทยในไตรมาสแรกของปีหกห้านั้นปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้า ทางนี้ก็จากมูลค่าของการส่งออกสินค้า ที่กระทรวงพาณิชย์เขารายงานออกมาแล้วนะและหลายหน่วยงานเขารายงานมาแล้ว และจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศ สำหรับอัตราเงินเฟ้ออาจจะเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าตามราคาของพลังงานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เหมือนกัน เราหามาตรการในการดูแลอย่างไรนะตอนนี้เราก็ดูแลสิบมาตรการที่ออกไปแล้วนะแล้วก็ติดตามสถานการณ์ในทุก หนึ่งเดือนเราจะทำยังไงแก้ปัญหายังไง นะครับวันนี้ก็ทางทางฝ่ายเศรษฐกิจก็รับไปแล้วกระทรวงพลังงานก็เข้าไปดูแล้วนะครับกระทรวงการคลังนะ ตลาดแรงงานก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีการผลิตมากขึ้นอะไรมากขึ้นส่งออกได้อะไรได้แต่โดยรวมก็ยังมีความเปราะบางอยู่ จากสองปัญหาเดิมก็คือโควิดแล้ววันนี้ก็คือ สงคราม การประมาณการเศรษฐกิจเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าอยู่ประมาณสัก สามจุดห้า นะ เดิมเนี่ยมันคาดตัวคาดการณ์ไว้ว่าจะ สี่จุดศูนย์ ใช่ไหม เออมีสงครามนี้ขึ้นมาความขัดแย้งนะ เศรษฐกิจประเทศคู่ค้าสำคัญของไทยอาจจะชะลอตัวโดยเฉพาะกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปและอเมริกา นะรวมทั้ง ที่ทำให้ส่งผลทำให้ราคาพลังงานและเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นก็แก้กันต่อไปนะ ทุกประเทศก็มีปัญหาเหมือนกันในเวลานี้เราอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ผมคิดว่าหลายๆประเทศยิ่งกว่าเรานะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามห้า บาทต่อดอลลาร์ สหรัฐอเมริกาอ่อนค่าลงร้อยละ หนึ่งจุดเก้า จากสัปดาห์ก่อนมันก็เป็นผลดีกับการส่งออกของเราด้วยโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตร นะครับ ตลาดทรัพย์ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่สี่ จุดลดลงนะครับความกังวลนักลงทุนต่อโควิด สิบเก้า ในประเทศจีนยังรุนแรงอยู่ประกอบกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนมีแนวโน้มที่ยืดเยื้อ เศรษฐกิจต่างเศรษฐกิจต่างประเทศ สหรัฐอเมริกาก็ขยายตัวลดลง ยูโรโซน ขยายตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ของอเมริกา สามจุดหก ของยูโรโซน ห้าจุดศูนย์ ไต้หวันขยายตัวร้อยละ สามจุดหนึ่ง ชะลอตัวลงจากร้อยละ สี่จุดเก้า มาก่อนหน้านะครับ ทุกอย่างมันผูกพันกันไปหมดอะเพราะว่านี่เป็นห่วงโซ่เดียวกันทั้งหมดของเศรษฐกิจไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตาม แต่ภูมิภาคใดก็ตามมันยึดโยงไปทั้งหมด สินค้าเกษตรประจำสัปดาห์ที่สี่ที่เพิ่มขึ้นก็ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลินาปีข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หัวมันสำปะหลังสดคละปาล์มทลายน้ำหนักมากกว่า สิบห้า กิโลกรัมสุกรขุนพันธุ์ผสมมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม ไก่รุ่นพันเนื้อไข่ไก่สดคละ ก็ดีขึ้น นะราคาสูงขึ้นดีขึ้นแต่มันก็จะมีผลกระทบกับภาคการผลิตอยู่เช่นเดียวกันวันนี้ก็ให้แก้ปัญหาในเรื่องของอาหารสัตว์ใช่ไหมเรื่องข้าวโพดเรื่องต่างๆเหล่านี้ คราวนี้ข้าวโพดก็คงต้องรอฤดูกาลใหม่ที่จะปลูกข้าวโพดแต่ช่วงนี้ทำยังไงมันจะไม่ขาดสินค้า นี่กระทรวงนี้ก็เสนอมาตรการมาแล้วนะครับนำเสนอในครม.ไปแล้ว เมื่อวานนี้ผมก็ได้มีโอกาส ให้การต้อนรับการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของนายคิชิดะฟุมิโมะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น และคณะกว่าหนึ่งร้อยคนนะ ก็ถือเป็นการมาเยือนอย่างเป็นทางการในรอบเก้าปีของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เพื่อจะสานต่อความสัมพันธ์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพิ่มพูนความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ และเราจะนำไปสู่การต่อยอดขยายโอกาสทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการวิจัยการท่องเที่ยวสาธารณสุข ที่ทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นอีกมากมายโดยเฉพาะอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่เรากำหนดไว้แล้วเดิมนะครับ ห้า ห้าบวกห้านะ เรื่องการท่องเที่ยวการสาธารณสุข อุตสาหกรรมแห่งอนาคตและนวัตกรรมที่มีกับสิ่งแวดล้อม รถยนต์ อี วี สุกรต่างๆซึ่งเราสามารถจะเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคนี้ได้นะครับ รวมถึงการส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพและการแพทย์ของโลกด้วย ก่อนหน้านั้นก็คงจำได้ท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ก็ได้มาเยือนไทยอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกัน ก็มีข้อตกลงความร่วมมือระดับทวิภาคีในหลากหลายด้าน โดยเฉพาะการฟื้นฟูประเทศจากผลกระทบโควิด สิบเก้า การเปิดพรมแดนวันนี้ก็เข้ามา มากขึ้นนะครับเดิมก็ปิดชายแดนกันอยู่ มีมาตรการร่วมกันในการที่จะ เข้าออกนะครับ แล้วเราก็ จะส่งเสริมการค้าระหว่างกัน มูลค่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็สร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนปราบปรามการค้ามนุษย์อาชญากรรมข้ามชาติ อีกการหนึ่งที่เป็นเรื่องของการต่างประเทศ ก็คือในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจตามฝ่ายผมประชุมร่วมกับ ไอ เอ็ม ที จี ที Summit นะครับร่วมกับผู้นำอินโดนีเซียและมาเลเซีย ก็มีเป้าหมายจะร่วมพัฒนากันภายใต้ สามด้านหลักก็คือการเกษตรการท่องเที่ยว และผลิตภัณฑ์ฮาลาลนะครับ และอีกสี่สาขาสนับสนุนซึ่งกันและกันคือการค้าการลงทุนการขนส่งเทคโนโลยีสารสนเทศการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การศึกษาวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับมิตรประเทศของเรานะ ก็ต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังนะครับ แต่สถานการณ์ที่มัน ไม่ปกติในเวลานี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามอาเซียนเราคงต้อง ผูกมิตรกันให้มากขึ้น นะเพื่อเพิ่ม ศักยภาพของอาเซียนเราไปด้วยกันนะครับ การประชุมครม.วันนี้มีหลายวาระสำคัญที่รัฐบาลยังมุ่งมั่นในการจะขับเคลื่อนประเทศไทย นะครับให้ดีขึ้น โดยเฉพาะการพัฒนาสร้างความเจริญให้ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ วันนี้ก็เสนอให้ทราบมีการแผนการในการพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ปัจจุบันนั้น เรามีพื้นที่พัฒนาเมืองอัจฉริยะแล้วสิบห้าเมือง มีหลายประเภทด้วยกันคือแบ่งเป็นเมืองใหม่ทันสมัย เช่นเมืองอัจฉริยะวังจันทร์วัลเล่จังหวัดระยอง สำหรับเมืองเดิมที่ให้น่าอยู่ก็เช่นสามย่านสมาร์ทซิตี้ภูเก็ตเมืองอัจฉริยะและเทศบาลนครเชียงใหม่ นอกนี้จะมีเขตส่งเสริมเมืองอัจฉริยะอีกสี่สิบห้าพื้นที่ในสามสิบเอ็ดจังหวัด เพื่อยกระดับการอำนวยความสะดวก และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เพื่อจะดึงดูดให้เกิดการลงทุนและขยายตัวทางท้องถิ่นและจะเป็นต้องทำให้ท้องถิ่นมีรายได้สูงขึ้น และประชาชนก็สามารถได้อยู่ในภูมิลำเนาได้โดยไม่ต้องเข้าเมืองใหญ่มากนักนะ มันจะช่วยกระจายความเจริญและลดความเหลื่อมล้ำให้ได้ในที่สุดนะครับ นอกจากพัฒนาเมืองแล้วผมก็ย้ำในเรื่องการดูแลทรัพยากรธรรมชาติการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน เป็นสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อคุณภาพชีวิตของผู้ผู้อยู่อาศัย วันนี้ได้มีการเห็นชอบแผนบริการแผนบริหารจัดการประมงทะเลของไทย เพื่อส่งเสริมและแก้ปัญหาต่างๆให้พี่น้องทุกคนนะครับในเรื่องของการทำประมง นะเราต้อง แก้ไขให้ได้เรื่องการทำประมงที่ผิดกฎหมาย แต่เราก็ตามต้องหามาตรการที่จะดูแลให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตามวันนี้เราก็ทำไปได้หลายเรื่องแล้วการประมงทะเลของไทยมีการปรับตัวที่ดีขึ้น ที่ทำต่อไปเป็นการต่อยอดให้เกิดความยั่งยืน มีสภาพดีขึ้นเช่นการควบคุมจำนวนเรือประมงการจัดสรรจำนวนวัน การสร้างแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติแนวปะการัง การทำธนาคารสัตว์น้ำการจัดตั้งพื้นที่อนุรักษ์ไปจนถึงการลดใช้ถุงพลาสติกขยะและของเสียต่างๆและเพิ่มการดำเนินการประมงด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น นะคือถ้าเราพูดว่า เราจะทำอันนี้อย่างเดียวมันไม่ได้มันเกี่ยวพันไปทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลเราเนี่ยทำมาเนี่ยมัน มันเอางานมามาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องมาทั้งหมดมาแก้มันต้องแก้ไปพร้อมกันถ้าแก้ในหนึ่งแล้วมันมีผลกระทบอีกอันหนึ่งมันก็ลำบากอ่ะใช่ไหม <coughs> มาตรการที่เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนเกษตรกร ก็คือมาตรการรับมือฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงนะประชาชนด้วยนะ วันนี้ก็ได้อนุมัติให้เป็นการดำเนินงาน ในสามมาตรการเร่งด่วน ป้องกันลดผลกระทบอุทกภัย แผนการจัดการพื้นที่ลุ่มต่ำแก้มลิงเพื่อรองรับน้ำหลากการเพิ่มพื้นที่รับน้ำระบายน้ำ แก้ไขเพิ่มเติมปรับปรุงเรื่องประตูน้ำ ที่ชำรุด การกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำขุดลอกคูคลองการเตรียมความพร้อมของระบบระบายน้ำการกั้นน้ำ จัดหาเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่จำเป็นรวมทั้งบุคลากรและยานยนต์ต่างๆให้พร้อมช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในเรื่องการเตรียมพื้นที่อพยพศูนย์บัญชาการแผนเผชิญเหตุไปถึงการเตรียมการเยียวยาและความเสียหายที่เกิดขึ้นต้องมีการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้านะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาขับเคลื่อนประเทศทั้งระบบที่ครม.ให้ความเห็นชอบในวันนี้คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะเรามี การออกแบบแผนนี้มาจากฐานคิดสี่ประการด้วยกัน คือเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เรื่องของความสามารถในการที่จะล้มและลุกให้ไวเดินไปข้างหน้าให้ได้ แล้วก็เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ การพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียว เป้าหมายหลักของ แผนที่สิบสามเนี่ยมีหลักอยู่ห้าประการคือหนึ่งการปรับโครงสร้างการผลิตสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม สองการพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ สามการมุ่งสู่สังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรมสี่การเปลี่ยนผ่านการผลิตและการบริโภคไปสู่ความยั่งยืน ห้าการเสริมสร้างความสามารถของไทยในการรับมือกับความเสี่ยงและการเปลี่ยนแปลงภายใต้บริบทใหม่ นี่คือแนวทางในการบริหารประเทศต้องเป็นแบบนี้ นะ เพราะทุกคนมันเกี่ยวพันกันไปหมดอะนะ เราต้องหาปัญหาให้เจอ และหาวิธีการในการที่วางแผนงานการใช้จ่ายงบประมาณต่างๆให้พอเพียงไปด้วย เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราทำยังไงจากแผนนี้นะแผนที่สิบสามเนี่ย จะทำให้รายได้ประชาชาติต่อหัวอยู่ที่ สามแสน บาทนะก็ต้องพยายามอย่างยิ่งยวดนะนะ แต่มีความก้าวหน้าของคนทั้งแปดด้านอยู่ในระดับสูงลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถรับมือความเปลี่ยนแปลงได้ระดับที่สูง ทั้งหมดเรามีหมุดหมายทั้งหมดสิบสามหมุดหมายการพัฒนาในสี่มิติมิติการผลิตการบริการมิติโอกาสและความสามารถ ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคม มิติความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและมิติการผลักดันการพลิกโฉมประเทศอันนี้ก็ได้สั่งการให้ รัฐมนตรีผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้นำหมุดหมายตัวชี้วัดเหล่านี้ของแผนสิบสามเนี่ยไปพิจารณา แปลงเป็นแผนปฏิบัติการในระดับต่างๆนะครับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัตินะ เพื่อขับเคลื่อน ให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้เราจะได้พลิกโฉมของเราได้ทันทีเป็นประเทศที่มี การพัฒนาสูงขึ้นนะครับยกระดับจากรายได้ประเทศปานกลาง ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำไม่ได้ถ้าทุกคนร่วมมือกันนะครับโดยลดความขัดแย้งระหว่างกันให้ได้มากที่สุดนะครับ เรื่องอื่นๆที่ สอบถามมาเดี๋ยวผมได้ มอบหมายให้ท่าน โฆษกชี้แจงนะเรื่องการเมืองอะไรก็แต่ผมเขียนไปแล้ว ก็มีอะไรก็ซักถามได้นะผมยืนยันว่า วันนี้ทำยังไงประเทศเรามัน เข้มแข็งที่สุดนะมีความรักความสามัคคี แล้วทุกคนก็ต้องทราบถึงว่าปัญหาวันนี้มันหลายปัญหาที่มันอยู่ใน นอกการควบคุมของเรา ที่มันทำไม่ได้มากนักในการแก้ปัญหาที่มันจะไปสู่ให้เร็วขึ้น นะเราก็ต้องพยายามหามาตรการหาวิธีการที่เหมาะสม ทำไงให้ทั่วถึงทำไงดูแลประชาชนได้เพียงพอ อาจจะไม่ได้อย่างที่ทุกคนต้องการแต่เราก็พยายามไปดูแลให้มากที่สุดทุกกลุ่มนะ ในเรื่อง เงินกู้อะไรต่างก็เดี๋ยวถามก็แล้วกัน คือผมนึกแล้วล่ะเมื่อวานเนี่ยพอมีรูปผมแล้วมาบอกญี่ปุ่นให้กู้เงินเท่านั้นแหละก็จะลุมผม เล่นงานนายกจะกู้อีกแล้วจริงๆแล้วเงินกู้ก้อนนี้มันกู้อยู่ในยอดพรกห้าแสนล้านอยู่แล้วไง ที่อนุมัติไปแล้วอันนี้ก็แล้วก็มี คือการกู้เงินเนี่ยนะผมเคยบอกไว้แล้วว่าไม่ว่าจะล้านล้านไม่ว่าจะห้าแสนล้านแล้วก็ค่อยทยอยกู้มา ตามความจำเป็นแหล่งกู้ในประเทศเป็นหลัก อันนี้ทางญี่ปุ่นเขามาช่วยตรงนี้ ถ้าเราจะกู้เขาก็จะกู้ให้ในดอกเบี้ยต่ำ แต่เขามีข้อแม้ว่าต้องดูแลในเรื่องของโควิด สิบเก้า ในการพัฒนาในเรื่องของการตรวจคัดกรอง ตาม จังหวัดชายแดนของเราในเรื่องของการ อะไร จากประเทศเราบ้านนะนะเราก็รู้ว่ามัน มีหลายปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการตรวจคัดกรอง ก็มาใช้ในงบประมาณตรงนั้นนะก็อยู่ในขั้นตอนนั่นแหละนะอย่าบอกว่ารัฐบาลกู้เงินอีกแล้วเลย ก็ทุกคนต้องเข้าใจว่าเราก็บริหารด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุดแล้วในเรื่องของ การบริหารทางการเงินการคลังอะนะเราเข้มแข็งอยู่ นะถ้าไม่เข้มแข็งพอขอใครเขาก็ไม่กู้ใช่ไหม แต่ก็เท่าที่จำเป็น นะตอนนี้ทุกคนก็ต้องดูที่ว่ามันจำเป็นหรือเปล่า ใช่ไหมกู้มาแล้วทำอะไรใครได้ประโยชน์ วันนี้ดูแลคนเป็นหลายสิบล้านคนได้รับความชื่นชมจาก ดับเบิลยู เอช โอ ก็ มาแล้วนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เป็นตัวอย่าง ในภูมิภาคของเราในภูมิภาคอื่นด้วยนะที่เราทำมาทั้งหมดนี่นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องเข้าใจนะ นายกรัฐมนตรีไม่เคยทอดทิ้งใครหรอกเพียงแต่ว่ามันจะทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรหลายเรื่องก็มีการถกแถลงกันในครม.ก็รับข้อสังเกตมานะ นำไปปรับแก้ อีกเรื่องคือเรื่องพจพเนี่ยวันนี้ก็มีการนำชี้แจงความก้าวหน้าในเรื่องของการหาข้อมูลว่า เราจะพุ่งเป้าไปยังรายครัวเรือนได้อย่างไรวันนี้ข้อมูลทางมหาดไทยก็รวบรวมมาแล้วล่ะ หกแสนกว่าครอบครัวบ้างที่จะต้องเข้าไปดูแลเป็นพิเศษก่อน ในเรื่องของการยากจนในห้ามิติด้วยกันที่ว่านะ รายได้ที่อยู่อาศัยการศึกษาการเข้าถึงบริการประชาชนและเรื่องสุขภาพพวกนี้ เราได้ข้อมูลมาแล้วอันนี้ก็ดูที่ว่าจะจะแก้ไขมันนี้ได้อย่างไรก็ได้มอบหมายให้กระทรวงแต่ละกระทรวงที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบโดยตรงเนี่ย ไปดูที่ว่าจะปรับแก้แผนงานโครงการอะไรต่างๆได้หรือไม่ ในการดูแลให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเราเริ่มในปี สองพันหกสิบห้า ให้ได้เพราะเป็นนโยบายของเรานะเรียกว่าการบริหารแบบพุ่งเป้า แก้ปัญหายากจนรายครัวเรือนตาม ที พี แมป ที่มีอยู่แล้วก็ส่งคนลงไปเดินเช็คด้วยว่าตาม ที พี แมป นั้นมันจริงหรือเปล่าแล้วมันขาดแคลนตรงไหน แล้วใครจะมีส่วนในการที่จะเข้าไปแก้ไขอันนี้ก็สั่งการไปแล้วนะ เรื่องอื่นที่เป็นปัญหาในเรื่องของ ที่มีคนพูดเรื่องนี้ก็เดี๋ยวชี้แจงไปแล้วกันว่าทุกอย่างนายกไม่เคย ปล่อยผ่านนะนะถ้าไม่มีปัญหาข้อสงสัยต่างๆก็ก็สอบข้อเท็จจริงมาก็แล้วกันนะว่าใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ใครทุจริตตรงไหน ผมก็ได้สั่งการไปหมดแล้วล่ะนะ นั่นคือหน้าที่ของผมนายกรัฐมนตรี ใช่ไหม นั้นถ้าตรวจสอบกันแล้วมันผิดมันถูกก็ว่าไปตามข้อเท็จจริงเท่านั้นเองนะโอเคนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ
ท่านนายกเรื่องนักท่องเที่ยวนี่พอใจไหมคะที่
เราทำไงก็ได้พอใจ เขาประเมินการว่าน่าจะ